สวัสดีครับผมเร็ว สวัสดีตอนเช้าครับผมอ่ะสวัสดีครับเร็วอ่ะน้อยเขาคึก คึกแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีวัน วันนี้วันอะไรเนาะวันจันทร์วันหยุดชดเชยเนาะแม่แม่ค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะผม มุมเดิมอีกแล้ว <laughs> มุมเก่ามุมเดิม เริ่มหมดแรงแล้ว มาทักทายแม่แม่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันจันทร์ ไปเที่ยวไหนกันเนาะวันนี้ ไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมซื้อขนมมาฝากอาละด้วยเด้ออาละอยู่บ้านนะคะ อาละน้อยอยู่บ้าน เขาจะกินหญ้ากินอ้อยกินทุกอย่างแล้วเด้อแม่แม่ค่ะ เขาโตแล้วนี่ อีกสองวันก็จะครบสองเดือนแล้วนะคะอาละน้อย ลูกชายเชือกที่สองของแม่วงเดือนนะคะ ชื่อจริงน้องชื่อว่าคณกรนะคะแม่แม่ชื่อเล่นชื่อน้องบุญมีนะคะ ผมเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เป็นช้างพลายบ่ไม่รู้จะเป็นพลายหรือจะเป็นสีดอเด้อแม่แม่ค่ะนี่ดูดูท่าเขา ดูท่าเขา มีทั้งชื่อจริงชื่อเล่นเลยได้นี่ แต่น้องควานก็เรียกอาละน้อยเหมือนเดิมนะคะแม่แม่ ละน้อยละน้อยลูกชายละแม่วงเดือนนะคะ จะสองเดือนแล้วดื้อมากค่ะแม่แม่ ถึงเวลาเขาเล่นนี่เล่นแบบเต็มที่เลยนะ แบตจะหมดละมั้งนี่ <laughs> จะนอนชาร์จพลังแล้วเด้อนี่ เตื้อง ชอบชอบมากเลยค่ะ เวลาเขาเล่นเขาจะชอบเล่นแต่ตรงนี้เนาะแม่แม่ มันเย็นเด้ตรงนี้นะ เย็นสบาย นอนรับแดดยามเช้านะคะ จะได้แข็งแรงเนาะละเนาะ จะได้แข็งแรงดูเขาเอา <laughs> ใบอ้อยแห้งเข้าปากโอ้ยเนาะ เฮ็ดคือคัก อย่างเงี้ย ลุกดิกอยู่ตรงนี้อะค่ะนี่ เตื้องปกติจะไปเล่นมุมนู้นไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นพี่อ่ะยีราฟไม่เล่นไม่ค่อยเล่นแล้วค่ะ ชอบนอนเล่นแบบนี้มากกว่า สะดวกแบบนี้บ่เย็นเด้เนาะแม่แม่อากาศร้อนนะคะ เย็นผิว กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็เล่น น้อย ถ้าไอ้เอื้อ ชนเสาดังตึ้งเลย เสาจะพังไหมน้อนี่ หัวช้างหรือเสาเนาะจะโนก่อน หัวช้างก็จะโนก่อนเสาพังอ่ะ เล่นแรงด้วยนะคะ พร้อมปะทะได้นี่ หาแต่คนแบบวิ่งไล่วิ่งชนอย่างเดียวนะคะ ช่วงนี้ ขาที่ห้าก็ออกตลอดเวลาค่ะแม่แม่ นอนน้อย ปิกาจูน้อย กระดึบกระดึบไปหาแม่ละ ไปกินหญ้าเด้อ กินหญ้ากับแม่วงเดือนไป วงเดือนให้กินเยอะก็คายค่ะ คายหนักอีกแล้วแม่แม่ค่ะ คายหญ้า คายหญ้าอ่อนเลยเด้เขานะ หน้าแล้งหญ้ายิ่งแบบหายากๆด้วยเนาะ กินแบบคายทิ้ง ทิ้งทิ้งคว้างๆ <laughs> ให้เยอะก็คายเยอะค่ะ เออหมดแรงแล้ว นอนเอาแรงก่อน ไม่มีแรงลุก อ่ะลุกขึ้นแล้ว น้อยลุกแล้ว หนึ่งสองสาม อึ๊บโอ้ยอื้อ <laughs> เสียง เสียงดังตึ๊บเลยได้เสียงเขาล่ะ ดูขา ขาที่ห้า
เออ
นอนน้อยไหม
ไอ้กินแม่นเอาละ แม่นเอาละอัน
เออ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 โมโหโมโห ไม่ให้ลูกกินหญ้าด้วยเลยแม่นี่ ลูกโมโหแล้วเด้อ เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะแม่แม่ ยิ่งโตยิ่งตุปุ เอ้ย เอ้ยดูเขาหมุนตัวว่ะเอ้ย เอ้ย จริงจังมากเวลาเล่น <laughs> หนีทันก็ทันหนีไม่ทันก็ เด้ออย่างว่าแหละ เออวงเดือนอุ้มไว้เลยค่ะ อย่ามายุ่งกับของกินแม่นะลูก เรื่องกินเรื่องใหญ่เด้แม่วงเดือน เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็ อ่า มีแม่แม่ท่านสั่งผลไม้มาให้ น้องควานก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่แม่ท่านไหนนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ อ่า มาจากร้านแม่ปอปอนะคะ ร้านแม่ปอปอมาส่งช่วงค่ำมืดแล้วแหละค่ะแม่แม่น้องควานก็ไม่ได้อยู่นะคะ
สองทุ่มกว่า
ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะคะ ก็จะเป็นหญ้า หญ้าแล้วก็แตงแตงโม มันแก้วข้าวโพดนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่คะที่เมตตาผลไม้ให้แม่วงเดือนนะคะ ได้กินบำรุงน้ำนมนะคะอะละน้อยจะได้มีน้ำนมกินนานๆเยอะๆเนาะแม่แม่คะนี่จะได้คึกแบบนี้ไง ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณ ช่องแม่เปาเปาด้วยนะคะ ที่เอามาส่งให้ถึงที่เลยค่ะเมื่อคืนนี้
เปาเปาหรือปอปอ
โปโปกับเปาเปาก็ เดียวกันแหละแต่เขาเรียกแบบสั้นๆไงว่าแม่โปโปล่ะช่องแม่โปโป
เปาเปาก็สั้นๆที่ไหน
ป๋องแปงแม่เปาเปาชื่อช่องเขา
อ๋อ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 
ชื่อช่องเขาว่า อ่าพังป๋องแปงแม่เปาเปานะคะเรียกสั้นๆก็แม่โปโป เขาเอามาส่งให้เมื่อคืนขอบพระคุณค่ะเนาะหน่อยเนาะ วงเดือนได้กินผลไม้เสริมนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆหลายๆท่านด้วยนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ที่เมตตาเนาะคุณแม่ค่ะขอบพระคุณนะคะ ดุกดุกดิกดิกอยู่นั่นแหละค่ะ มวนคัก เด็กน้อยอารมณ์ดีค่ะแม่ กินอิ่มนอนหลับเด้ตื่นเช้ามาก็จะคึกตัวบัดนี้ เดี๋ยวประมาณช่วงสายๆก็หมดแรงแล้วค่ะหลับละเตื้องแล้วแหละประมาณสักอ่ะเก้าโมง นั่นแหละค่ะก็จะนอนละ จะคึกอีกทีนึงก็ช่วงเย็นเลยนะคะช่วงกลางวันเขาก็จะเล่นแบบปกติธรรมดาของเขานี่แหละไม่ได้แบบคึกมากมาย ช่วงคึกก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงค่ำค่ะ นี่แหละค่ะ อือ เย็นเด้เนาะย่าแม่เขาเออแม่เขาก็คายคายใส่หัวลูกซะเนาะ <laughs>
ไอ้กระดูกตาบายี่นะวงเดือน
เอ้ยเนาะดูไปกวนแม่เออ ดูยันขาแม่อีกเอ้านี่
หนาวไอ้ควายไทย
อารมณ์ดี อารมณ์ดีค่ะแม่แม่ เด็กดื้อคือเด็กเด็กดื้อก็คือเด็กดื้อ <laughs> รับแดดยามเช้า ทุกเช้าเลยนะคะแข็งแรงเนี่ยล่ะเรานี่ได้รับแดดทุกเช้าเลย ยามเช้าก็ประมาณนี้นะคะแม่แม่ค่ะแวะเข้ามา ทักทายนะคะ ทักทายยามเช้าขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ๋าแล้วก็ฝากอาละน้อยกับแม่วงเดือนนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวน้องควานขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะอ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ปรัชญาให้
สวัสดีครับโอ้นอนโชว์ก่อนนอนโชว์แม่แม่ เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สวัสดีค่ะ <laughs> เสียง
ไปไปคนเดียวไม่ด้วยแค่นี้
เสียงวงเดือนก็คายจังเลยคุณแม่ ทำไมคายจังเลยล่ะแม่วงเดือน บางเชือกเขาไม่มีกินเท่ากับเราเด้อแม่แม่ขามันแรงเนาะบางเชือกเขาอ่ะส่วนมากจะกินต้นสับปะรดอ่ะเราแบบยังโชคดีกว่าหลายๆเชือกนะคะแต่วงเดือนแบบ เห็นเยอะคายเยอะค่ะ ฟันแข็งแรงนะคะไม่ได้เกี่ยวกับฟันนะคะเพราะว่าฟันเขาแข็งแรงยังอยู่ครบทุกซี่นะคะแม่แม่ค่ะแต่เขาเป็นแบบนิสัยเขาไงนิสัยคายอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเยอะคายเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่แม่ก็ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวน้องควานขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะ อืม ชอบว้ายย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 าย ว้าย อ่ะนอนเลยลูก โอ้ ควานไว้เอาย่ามให้ละกินแล้วนี่กินเลยครับ <laughs> จะได้โตไวๆ ไม่ต้องเป็นเด็กหรอกเกิดมาก็เป็นหนุ่มเลยเนาะแม่แม่ แซ่บบ่เออ ถูกใจเย็นไหมอ่ะนอนทับหญ้าบ่ลูก เออ ชอบมักคัก เล่นให้มันหนักๆแล้วก็ หลับไปเลยเด้อ ตื่นมาอีกทีก็เที่ยงเลย <laughs> ตื่นมากินนม หิวเขาก็ลุกขึ้นมากินนมนะคะไม่ต้องปลุกเลยเชือกนี้ แม่เขาจะชอบปลุกเฉพาะเวลามีคนมาแค่นั้นแหละค่ะเขาจะปลุกลูกเขา แต่ไม่ไม่ถ้าไม่มีใครเลยเขาก็จะปล่อยให้ลูกเขานอนแบบยาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลูกเขาหิวเขาจะลุกอัตโนมัติค่ะ ไม่ต้องปลุกเลยเห็นไหม ยิ่งโตยิ่งตุปุค่ะแม่แม่หิวก็ไปเลยไปกินเองเลย ไม่ต้องลำบากแม่มาคอยปลุกนะคะ เดี๋ยวไปกวนเขาแค่นั้นละค่ะ เดี๋ยวไปกวนแม่วงเดือนแม่วงเดือนเขาเห็นคนมาเขาก็จะเออลูกมาทักทายผู้คนหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะแม่แม่ <laughs> ลุกไม่ขึ้นอีกแล้วเด้อบัดนี้เออนอนทับหญ้านอนตรงนี้ลูก อ่ะตึงเตืองเลย หลับเลยอือ อือ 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 <laughs> อ่ะหน่อยล่ะ โอ้เต็มจอเลยแม่แม่ เต็มจอเลยนี่ อือ สวัสดีครับ พุงจะแตกแล้วลูก เอ้ยเนาะ อือ แม่วงเดือนเขาไม่กินหรอกค่ะอันเนี้ยหญ้านี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเกิดขึ้นตรงขี้ช้างนะคะ <laughs> ส่วนน้อยนะคะที่จะกิน
จ่าเลยประจำ
เพราะว่ามันเป็นตรงขี้เขาไงมันขึ้นเองนะคะแม่ เอามาให้อะละเขา นอนทับเล่น แต่ถ้าเป็นอ่าวัวเป็นควายอย่างเงี้ยเขากินอยู่แต่ช้างเขาไม่กินหรอกค่ะ ที่เกิดตรงขี้เนาะ ตรงแบบใกล้ๆขี้อย่างงี้นะคะแต่ว่าเราสามารถเอาไปใส่หญ้าได้ถ้ามันเป็นแบบเป็นปุ๋ยหมักแล้วอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆเอาไปใส่บำรุงได้อย่างนั้นนะคะมันคนละมันคนละแบบกันเด้อแม่ๆค่ะ อืมเขาก็ทำแบบเขาจะกินคือด้วยนะอืม มีฟันเคี้ยวหรือยังเนาะ เย็นค่ะนอนทับหญ้าแล้วก็เย็น เย็นสบายเด้ถูกใจหลายนะ ถูกใจคักปุ่นนะ
โอ้อะ อ่ะ เอาพึ่งหลวงน่ะเลนบักสินเดียวนี่เต็มเต็มสร้างเลย
ฮะ
พึ่งหลวงไหม
เป็นยัง
ยกข้อสร้างแล้วเกี่ยวสร้างมันบักสินเกี่ยวเกี่ยวสร้างออกมาที่ มันเลนน่ะ แบบคล้ายๆว่า
อ๋อ
อุ้ยมันตัวใหญ่ซ้ำตอนน่ะ
แล้วมันมาเอาเรือเอาเรือโดนต่อยน้ำบ่
เดี๋ยวนี้มันหลุมมันหลุมมันลุมอ่ะ สินก็มาเรือเนี่ยเดี๋ยวนี้ เอามาไว้นี่ก่อน ไปขาซอยเนี่ยเปียเนี่ยมันเสียห้างอยู่มันข้อสร้าง